สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนนพรัตน์พัฒนศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้มาพบกับคุณครูตองในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ค่ะ เรื่อง สัตว์รอบตัวเรานะคะ มาดูซิว่าสัตว์รอบตัวเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปในหน้าที่ 63 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะและหน้าที่ของส่วนต่างๆของร่างกายสัตว์ไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ อวัยวะภายนอกของสัตว์นะคะ ส่วนที่1เลยที่เราจะสามารถมองเห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คืออวัยวะภายนอกของสัตว์ สัตว์แต่ละชนิดมีส่วนต่างๆที่เรียกว่าอวัยวะ ที่มีลักษณะและหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ เช่น ขา หู ตา จมูก ปาก ผิวหนัง และเท้านะคะ อวัยวะเหล่านี้คืออวัยวะที่อยู่ภายนอก แล้วก็ทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ในหน้าที่ 65 เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามก่อนทำกิจกรรมกันนะคะ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกลงไปในวงกลม หน้าคำตอบที่ถูกต้อง นักเรียนคิดว่าอวัยวะภายนอกของสัตว์ที่สังเกตเห็นได้มีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆสามารถตอบได้มากกว่า1ข้อ อวัยวะภายนอกของสัตว์ที่เราสามารถสังเกตได้ ก็เหมือนที่คุณครูอธิบายไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือ1เลยเราเห็นตาของสัตว์ เห็นหู มองเห็นจมูก มองเห็นปาก ผิวหนัง ขา แล้วก็เท้าของสัตว์ค่ะ เด็กๆทำเครื่องหมายถูกลงไปทุกช่องเลยนะคะ เมื่อทำเครื่องหมายถูกครบทุกช่องแล้ว ทีนี้เรามาดูด้านล่าง ด้านล่างนะคะ จะเป็นบันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนนะคะ วาดรูปสัตว์มา1ชนิดอะไรก็ได้นะคะ1ชนิด1อย่าง อาจจะเป็นแมว สุนัข ไก่ ปลา อะไรก็ได้1อย่างนะคะ เสร็จแล้ว ให้นักเรียนโยงอวัยวะที่มองเห็นนะคะ โยงหน้าที่ของอวัยวะภายนอกที่เรามองเห็นเนี่ย ลงไปให้ถูกส่วนของสัตว์ที่เราวาดนะคะ ตัวอย่างของคุณครูตองเช่นคุณครูตองวาดม้านะคะ เสร็จแล้วคุณครูก็จะโยงหน้าที่ของอวัยวะต่างๆไปนะคะ เช่น ตา ทำหน้าที่ในการมองเห็นสิ่งต่างๆ หูของม้าทำหน้าที่ในการรับฟังเสียง จมูกของม้าทำหน้าที่ในการดมกลิ่น หายใจ ปากของม้าเอาไว้กินอาหาร ผิวหนังของม้านะคะ เอาไว้ปกคลุมร่างกาย และสุดท้ายขานะคะ เอาไว้ใช้สำหรับยืนเดินแล้วก็รับน้ำหนักตัวค่ะ เด็กๆอาจจะวาดเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ หรือว่าใครไม่ถนัดอยากวาดตามคุณครูตองก็ได้นะคะ เมื่อใครวาดและโยงหน้าที่ของ อวัยวะภายนอกของสัตว์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูในหน้าที่ 66 กันนะคะ ในแบบฝึกหัดที่ 66 เนี่ย จะให้เด็กๆตอบคำถามหลังทำกิจกรรมนะคะ สำหรับเด็กๆคนไหนที่ไม่ทันนะคะ ให้เด็กกดหยุด วิดีโอก่อน แล้วก็ลอกตามคุณครูให้ทันนะคะ ถ้าเสร็จแล้วก็ค่อยกดเริ่มเล่นใหม่เนาะ จะได้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ทีนี้คำถามหลังทำกิจกรรมเนี่ยมีทั้งหมด 4 ข้อด้วยกันนะคะ เราก็จะใช้วิธีการทำเครื่องหมายถูกเหมือนเดิมเลย ลงไปในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้อง แล้วก็ตอบคำถามนะคะ ข้อที่ 1 สัตว์มีอวัยวะภายนอกอะไรบ้าง สามารถตอบได้มากกว่า 1 ข้อ อันนี้คุณครูได้พูดให้ฟังแล้วตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ว่าอวัยวะภายนอกที่เรามองเห็นมีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งเลย ตา สัตว์มีหู มีจมูก มีปาก มีผิวหนัง มีขาแล้วก็เท้าค่ะ ต่อมาข้อที่ 2 ค่ะ อวัยวะภายนอกของสัตว์ มีส่วนต่างๆที่มีลักษณะเหมือนกันหรือแตกต่างกัน หรือไม่ อวัยวะของสัตว์นะคะ แต่ละชนิดนะคะ เหมือนหรือแตกต่างกันนะคะคำตอบก็คือ แตกต่างกันค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 อวัยวะภายนอกของสัตว์แต่ละชนิดทำหน้าที่อย่างไรนะคะ 3.1 ตาของสัตว์เอาไว้ทำอะไรคะ คำตอบก็คือเอาไว้มองเห็นสิ่งต่างๆ 3.2 หูของสัตว์ทำหน้าที่ รับฟังเสียง จมูกของสัตว์ทำหน้าที่ ดมกลิ่นและหายใจ ปากของสัตว์ทำหน้าที่กินอาหาร ผิวหนังของสัตว์ทำหน้าที่ ปกคลุมร่างกาย ขาและเท้าของสัตว์ทำหน้าที่ เอาไว้ยืนเดินแล้วก็รับน้ำหนักตัวค่ะ เด็กๆทำเครื่องหมายถูกลงไปที่ช่องนะคะ ตามตัวอย่างคุณครูตองได้เลย สุดท้ายค่ะในข้อที่ 4 สรุปผลการทำกิจกรรมนะคะ เราจะสรุปได้ว่าอย่างไร โดยให้เด็กๆนะคะ เลือกคำที่กำหนดให้แล้วก็เอามาเขียนในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ ในที่นี้มีอยู่ 2 คำนะคะ ก็คือข้อความสีส้มๆเนี่ยมีคำว่าหน้าที่ แล้วก็อีกอันนึงสีฟ้านะคะ ก็คืออวัยวะภายนอก เราลองเอามาเติมสิคะว่า คำไหนจะอยู่ก่อน คำไหนจะอยู่หลังนะคะ สัตว์ชนิดต่างๆมี อะไรคะ มีอวัยวะภายนอก แต่ละอวัยวะมีลักษณะและ หน้าที่ที่แตกต่างกันค่ะ เด็กๆลอกคำตอบคุณครูแล้วเขียนลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องได้เลยค่ะ ทีนี้ในระหว่างที่เด็กๆเขียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ สัตว์แต่ละชนิดจะมีอวัยวะภายนอก ซึ่งทำหน้าที่แตกต่างกันดังนี้นะคะ เช่นหูของสัตว์ทำหน้าที่ในการรับฟังเสียง จมูกของสัตว์ทำหน้าที่ในการดมกลิ่น หายใจ ปากของสัตว์ทำหน้าที่ในการกินอาหาร ผิวหนังของสัตว์ทำหน้าที่ในการปกคลุมร่างกายนะคะ ก็คือแผ่คลุมอยู่เบื้องบน ขาและเท้าของสัตว์ทำหน้าที่ยืนเดินแล้วก็รับน้ำหนักตัว สุดท้ายนะคะ ตาของสัตว์ทำหน้าที่ในการมองเห็นสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็น ส่วนประกอบนะคะ อวัยวะภายนอกแล้วก็หน้าที่นะคะ ของอวัยวะภายนอกของสัตว์นั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งงานคุณครูที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ที่คุณครูแนบไว้ให้สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ก็ได้จบ